เปิดแล้ว PalFish English Center ที่สาขา The Mall Lifestore บางแคค่ะ
ไป กับแป้งจี
วันนี้คุณแม่กับน้องแป้งจิ๋วมาร่วมฉลองเปิดสาขาใหม่ค่ะ
๋
ภายในงานเขาเสิร์ฟกิจกรรมแน่น ๆ ตลอด เจ็ด วันเลย มีทั้ง Word Guess Plaster Painting บ่อบอลแสนสนุก และตอนนี้น้องแป้งจิ๋วกำลังอยู่ในกิจกรรม Open Class ค่ะ สอนโดยคุณครูชาวต่างชาติได้ร่วมทำกิจกรรมกับเพื่อนๆ สนุกมากๆเลยค่ะ ในงานยังมีสิทธิพิเศษอีกมากมายเลยนะคะ ให้เด็กๆมารับสิทธิ์ทดลองเรียนฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษเฉพาะในงานนี้เท่านั้น และยังมีของรางวัลน่ารักน่ารักแจกอีกเพียบ คุณพ่อคุณแม่ที่สนใจอยากให้ลูกเรียนภาษาอังกฤษแวะมากันนะคะ ที่บูธกิจกรรม PalFish จัดที่ The Mall Lifestore บางแค ชั้น G โซน M Fashion Hall หนึ่ง ใกล้กับ Gourmet Market ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ พูดอังกฤษได้จริงเรียนที่ PalFish เลยค่ะ